や
神戸牛をたっぷり入れております。
ばい。これ、やばい。
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดปีประเทศนะครับวันนี้มะม่วงพามาที่ร้านดังจากบ้านเกิดมะม่วงมาเนกิชคุหินนะครับมาเนกิชคุหินเป็นร้านต้นตำรับเอกิโซบะบะหมี่ขึ้นชื่อประจำสถานีรถไฟฮิเมจินะครับและตอนนี้มีเมนูพิเศษเฉพาะในงาน Expo สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นเอกิโซบะเนื้อโคเบいただきますเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปหอมหอมเนื้อโคเบสุดนุ่มละลายในปากร้านมาเนกิชคุหินนอกจากเอกิโซบะแล้วยังข้าวหน้าปลาไหลอานาโกะก็มีชื่อเสียงด้วยนะครับและข่าวดีสุดๆสำหรับคนไทยไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้วเพราะมาเนกิชคุหิมีสาขาที่สยามทากาชิมายะด้วยนะครับไปลองชิมรสชาติฮิเมจิเท่ๆกันได้เลยใครมางาน Expo สองพันยี่สิบห้าอย่าลืมมาชิมโซบะเนื้อโคเบกันนะครับ